มาพบกับช่อง Visual Gamer กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยอิงขอหยิบเอาเกมเล่นเพลินมาแนะนำกันกับ สิบ เกมทำฟาร์มปลูกผักที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสาม ที่อิงเนี่ยได้รวบรวมกันมาให้เล่นกันแบบจุกๆในคลิปนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีเกมไหนโดนใจกันบ้าง แต่ถ้าใครดูแล้วเนี่ยเกิดชอบเกมไหน อย่าลืมมากดไลค์คลิปนี้ มาคอมเมนต์ส่งกำลังใจ และมาบอกเกมที่ตัวเองชื่นชอบกันด้วยนะเอาล่ะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเกมทำฟาร์มอันสมจริงกันก่อนเลยนะคะกับเกมแรก เกมนี้ก็มีชื่อว่า Farming Simulator 22 นับว่าเป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มที่ทำออกมาหลายภาคแล้วนะคะ พร้อมให้เราเนี่ยมาจำลองสถานการณ์การเป็นชาวไร่ทำเกษตรกรรมเพื่อขยับขยายธุรกิจให้เติบโต มีเงินทุนมาหมุนเวียนภายในฟาร์มของเรา พร้อมมาบริหารจัดการเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ อันดูทันสมัย มาช่วยในการทำเกษตรกรรมของเราให้รุ่งเรืองในด้านของการทำปศุสัตว์นั้น เราก็สามารถเลี้ยงดูสัตว์ประเภทใหม่ๆ อย่างเช่นการเลี้ยงแกะเลี้ยงผึ้งที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพื่อส่งขายให้ได้ราคาดี แถมในเกมนี้นะคะก็ยังมีฤดูกาล และก็มีสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยน เป็นส่วนสำคัญในการเพาะปลูกของเราในแต่ละวันกันอีกด้วย เราก็ต้องหมั่นดูแลอุตสาหกรรมการเกษตรของเราให้ครบลูปตามขั้นตอน พร้อมใช้เทคโนโลยี เครื่องจักรทางการเกษตรสมัยใหม่มาใช้ในการเก็บเกี่ยว สร้างผลผลิตนำไปเพิ่มผลกำไรมากยิ่งขึ้นได้โดยตัวเกมนี้ก็มีบนเครื่องเล่น พี ซี Mac PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และก็ Xbox Series X Xbox Series S สามารถหาซื้อมาเล่นกันได้เลยนะ ในเกมที่สอง ขอแนะนำกับเกมทำฟาร์มแนวพิกเซล กับเกมที่มีชื่อว่า Kynseed เกมแนว อาร์ พี จี ที่ได้ใส่ความเป็นเกมทำฟาร์มเข้ามาให้ดูสนุกกัน พร้อมภาพกราฟิกในรูปแบบ pixel art สองมิติ ส่วนเรื่องราวภายในเกมนี้จะพูดถึงฝาแฝดชายหญิงที่ถูกส่งไปเลี้ยงดูในฟาร์มเล็กๆของชายอุปถัมภ์คนหนึ่ง ภายในหุบเขาเควล ดินแดนที่รายล้อมไปด้วยเหล่ามอนสเตอร์ และก็อันตรายรอบด้านทางผู้เล่นจะได้มาเล่นเป็นเด็กชาย หรือว่าจะเล่นเป็นเด็กสาวก็ได้ เพื่อออกผจญภัยสำรวจตามสถานที่ต่างๆ ตามหาความลับของภูต และก็เหล่าไอเทมในโซนป่าลึก ไปพร้อมกับการทำฟาร์มเพาะปลูกในการดำเนินชีวิตอยู่บนหุบเขา ทำการเลี้ยงสัตว์ออกขุดเหมืองแร่ เพื่อนำมา craft เป็นอาวุธอุปกรณ์ หรือแม้กระทั่งการเก็บผลผลิตมาตั้งแผงลอย เพื่อนำมาขาย และทำอาหารประทังชีวิต แถมในเกมนี้ก็ยังมีมินิเกมในบางกิจกรรม และก็มีระบบทักษะ skill ที่ทางผู้เล่นเนี่ยสามารถพัฒนาให้เหล่าตัวละครของเรามี skill ในด้านอาชีพต่างๆได้หลากหลายอีกด้วย ตัวเกมนี้เขาก็ได้เปิดให้เล่นกันแล้วบน พี ซี นะคะ เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อกันได้ใน Steam เลยนะ ในเกมที่สาม จะพามาดูเกมปลูกผักในเมืองน่ารักกัน กับเกมที่มีชื่อว่า Story of Season Pioneer of Olive Town ถือว่าเป็นเกมทำฟาร์มใช้ชีวิตในเมืองเล็กๆของชาวสวนรุ่นใหม่ที่เบื่อหน่ายการใช้ชีวิตในเมืองหลวงอันว้าวุ่น และเขาเนี่ยก็ได้กลับมายังหมู่บ้านโอลิฟทาวน์เพื่อกลับมาฟื้นฟูฟาร์มแห่งนี้ให้เจริญเติบโต กิจกรรมภายในเกมนี้นะคะ ก็มีทั้งปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ทำเกษตรกรรม เพิ่มผลผลิตให้งอกงาม พบปะชาวเมือง และสร้างความสัมพันธ์กับเหล่าผู้คน ที่เกมนี้สามารถจีบสาวจีบหนุ่มใช้ชีวิตครอบครัวให้เต็มที่กันได้ และก็ยังสามารถมีลูกในเกมนี้กันได้อีกด้วยค่ะ ยังไม่พอนะคะ เกมนี้ก็ได้มีการเพิ่มลูกเล่นด้านระบบการปรับแต่งตัวละครสามารถเสริมหล่อแต่งสวยกันได้ มีระบบการคราฟสิ่งของ รวมถึงการสร้างบ้านพักอาศัย มีระบบการระบายน้ำที่มีโอกาสได้เจอสมบัติเพิ่มเติม และก็ยังมีระบบสัตว์เลี้ยง และก็สัตว์ขี่ที่ทางผู้เล่นสามารถนำมาเป็นพาหนะในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้นั่นเองค่ะ ถ้าใครเห็นแล้วเนี่ยเกิดถูกใจเกมนี้ก็สามารถไปติดตามบนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ และก็บน Nintendo Switch กันได้เลยค่ะ ส่วนเกมที่สี่เนี่ยเราจะมาสร้างอาณานิคมแบบอัตโนมัติในเกม Autonauts เกมนี้เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยการสร้างเมืองและการสร้างบอทหุ่นยนต์มาช่วยในการอำนวยความสะดวกต่างๆ รวบรวมทรัพยากรมาพัฒนาเมือง ผ่านการเขียนโปรแกรมในสไตล์ Scratch ในการสร้างอุตสาหกรรมการเกษตรอย่างเป็นระบบเพื่อมาทุ่นแรงให้กับเราในการขยายอาณาจักรกันได้ เราสามารถใช้คำสั่งให้หุ่นยนต์ช่วยจัดการด้านต่างๆกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลา สร้างที่พักอาศัย สามารถสั่งให้พวกมันตัดเย็บเสื้อผ้าก็ได้ หรือทำอาหารดูแลความเป็นอยู่ของชาวเมืองให้พวกเขาเนี่ยมีความสุขก็ดีด้านบอทภายในเกมนี้นะคะ ทางผู้เล่นสามารถเขียนสคริปต์ให้พวกมันมีทักษะ skill และอัปเกรดบอทกันได้ ซึ่งทางผู้เล่นจะท้าทายไปกับโหมดการสร้างอาณาจักรที่เราเนี่ยสามารถใช้งานบอทมาช่วยจัดการเมืองของเราได้ สามร้อย ตัวเท่านั้นค่ะ ด้านงานภาพภายในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาน่ารัก และมีระบบที่ดูน่าสนใจ และก็ยังมีให้เล่นกันบน พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และก็ Xbox Series X Xbox Series S อีกด้วยนะ มาถึงเกมที่ห้ากันแล้วนะคะ รอบนี้เนี่ยจะพาไปเป็นชาวไร่ปลูกผักทำฟาร์มจีบสาวกันบนเกาะในเกม Coral Island กันบ้าง โดยเราเนี่ยจะมาดูแลพื้นที่ไร่นา พร้อมดำรงชีวิตกันอย่างเป็นสุขที่เกมนี้เขาก็มีรูปแบบเกมคล้ายกับเกม Harvest Moon มีกิจกรรมมากมายให้ทำกันค่ะ อย่างเช่นการปลูกผักทำฟาร์ม ตัดต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ตกปลา ไปจนถึงการรักษาระบบนิเวศบนเกาะติดชายทะเลอันมีปะการังที่สวยงามแห่งนี้ แถมเกมนี้เราจะได้เดินร่อนไปทั่วเมือง พบปะผู้คน ทำภารกิจต่างๆ และมันไปกับการต่อสู้กับ monster เพื่อเดินทางรวบรวมเหล่าทรัพยากรมาใช้งานให้เกิดผล แถมเกมนี้เรายังสามารถสร้างตัวละครพร้อมปรับแต่งบ้านพักทั้งภายในและก็ภายนอกได้ดูอิสระกันอีกด้วย ที่สำคัญเลยนะคะ เกมนี้เขาก็มีการอัญเชิญเทพธิดาออกมาจากบ่อน้ำที่ดูแล้วเนี่ยอาจทำให้ใครหลายคนนึกถึง Harvest Moon ให้ทางผู้เล่นได้ตื่นตากันอีกด้วยค่ะถ้าหากว่าใครชอบเกมแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปตามกันนะบน PlayStation ห้า Xbox Series X Xbox Series S แล้วก็มีบน พี ซี หรือถ้าเกิดว่าใครมี พี ซี Game Pass นะคะ สามารถหามาเล่นกันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่ดูมาจนถึงตรงนี้กันแล้วเนี่ยชอบเกมทำฟาร์มปลูกผักในคลิปนี้อย่าลืมมากดไลค์เข้ามากันด้วยนะ แต่เรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเกมที่ หก กันต่อเลย ส่วนเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมทำฟาร์มในสไตล์ อาร์ พี จี ที่สามารถใช้ชีวิตในเมืองเวทมนต์กับเกมที่มีชื่อว่า Sun Haven เราจะได้ไปประจนภัยและปลูกผักใช้ชีวิตในเมืองแห่งเวทมนต์กันแบบ Open World กันเลย โดยทางผู้เล่นจะมาเป็นนักประจนภัยที่สามารถเลือกสายอาชีพได้ไม่ว่าจะเป็นนักตกปลา ชาวสวน นักขุดแร่ อัศวิน หรือนักเวทที่สามารถทำฟาร์มปลูกผัก เริ่มกันตั้งแต่การพรวนดิน ใส่ปุ๋ย รดน้ำ และตบท้ายกันด้วยการร่ายคาถาเวทมนต์เพื่อดูแลพืชพันธุ์กว่า ห้าสิบ ประเภทให้งอกงาม และนำไปสร้างผลกำไรสะสมเป็นเงินทุนมาหมุนเวียนภายในฟาร์มกัน อีกทั้งเกมนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำกันมากมายอีกด้วยค่ะ มีทั้งการพบปะสังสรรค์กับชาวเมือง สามารถออกไปตกปลากันก็ได้ หรือว่าจะไปขุดแร่ในการหาของ ต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ ฝึกฝนการ up skill ให้แข็งแกร่ง และยังสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันได้สูงสุดถึง แปด คนอีกด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็ลองไปติดตามกันได้ใน Steam บน พี ซี แล้วก็มีบน Mac อีกด้วยนะ เกมที่ เจ็ด นั้นเนี่ยคราวนี้เราจะมาดูเกมทำฟาร์มในชนบทกันบ้างกับเกม Dinkum โดยเกมนี้เราจะมาสร้างชุมชนในแดนซาฟารีที่เกมนี้เนี่ยได้หยิบเอาธีมความเป็นชนบทในออสเตรเลียมาผสมผสานแนวเกมได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ทางผู้เล่นจะมาเป็นผู้ฟื้นฟูชนบทแห่งนี้ให้มาเป็นแหล่งสถานที่ยอดนิยมของเหล่านักเดินทางคนอื่นๆ เราจะมาเริ่มทำกันตั้งแต่การปลูกพืชผักทำฟาร์มเพื่อก่อร่างสร้างไร่ของตนเองให้เจริญเติบโต ไปพร้อมกับการสร้างบ้านเรือน และสังคมย่อยๆในชุมชนได้คึกคักกันค่ะ อีกทั้งเกมนี้ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจเข้ามา อย่างเช่นการเลี้ยงสัตว์จับสัตว์มาเลี้ยงก็ได้ สามารถล่าสัตว์หาวัตถุดิบ และก็ไปขุดแร่หาสมบัติ ทำการตกปลา ไปจนถึงการเอาชีวิตรอดจากสัตว์ป่าอันดุร้าย แถมยังสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันก็ได้ในรูปแบบ multiplayer เพื่อสร้างเมืองให้เติบโตกันได้อีกด้วย ส่วนตัวเกมนี้ก็ลงให้กับเครื่องเล่น พี ซี สามารถไปติดตามกันได้ใน Steam เลยนะ ถัดมาดูเกมที่ แปด กันต่อเลยนะคะ สาวกดิสนีย์คงฟินเวอร์กันกับเกมที่เราจะได้ไปใช้ชีวิตในโลกนิยายดิสนีย์อันเหมือนฝัน อย่างเกม Disney Dreamlight Valley โดยเราจะได้มาอยู่ในหมู่บ้านแดนแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยเหล่าตัวละครดิสนีย์แล้วก็พิกซ่าขนกันมาตั้งแต่มิกกี้เมาส์ กูฟี่ ไลออนคิง ฟรอเซน Little Mermaid Toy Story และก็ตัวละครอื่นๆอีกมากมาย พร้อมมาทำภารกิจในการฟื้นฟูหมู่บ้านที่ถูกทิ้งร้างให้กลับมาสู่สภาพเดิมอีกครั้งค่ะดูแล้วเกมนี้ก็ให้อารมณ์เหมือนเกมใช้ชีวิตกับเหล่าดิสนีย์กันแบบ The Sims ผสมผสานเข้ากับ Stardew Valley ที่ทางผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครมาสำรวจโลก สามารถสร้างที่พักอาศัย มีปฏิสัมพันธ์กับเหล่าผู้คน ทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าเราเนี่ยจะไปตกปลากับกูฟี่ก็ได้ หรือว่าจะไปปลูกผักในสวนของวอลอีก็ดีนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถออกแบบหมู่บ้านของตนเองกันได้ และก็มีระบบการปรับแต่งตัวละคร แฟชั่นสวยๆให้มากมายเลย เกมนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการวางขายให้เล่นกันแล้วนะคะ บน พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series X Xbox Series S แล้วก็ยังมีบน Nintendo Switch อีกด้วยนะ ตามมาติดๆกับเกมที่ เก้า กันแล้วนะคะ ขอแนะนำกับเกม My Time at Portia กันหน่อย นับว่าเป็นเกมทำฟาร์มแนว Action อาร์ พี จี Sandbox ที่มีส่วนผสมของเกมดังอย่างเกม Animal Crossing Harvest Moon และก็ Dark Cloud สอง โดยเกมนี้จะพาผู้เล่นไปสัมผัสกับชีวิตในดินแดนที่มีชื่อว่าพอเทีย ซึ่งเกมนี้เนี่ยทางผู้เล่นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักทำฟาร์ม รวบรวมวัสดุในการ craft ที่ทางผู้เล่นเนี่ยสามารถทำการตัดต้นไม้ ผสมสมุนไพร ไปขุดแร่ทำเหมือง รวมไปถึงการสำรวจดินแดนใหม่ๆ บวกกับการผจญภัยไปตามดินแดนต่างๆที่มีสภาพเป็นทะเลทราย แนวปะการังที่ราบรุ่มเหมือง และก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะนอกจากนี้ภายในเกมเนี่ยก็ยังมี dungeon ในทางผู้เล่นได้ออกสำรวจที่มาพร้อมกับ monster และก็การรับของรางวัลมากมาย ส่วนในเกมนี้ก็มีขายบนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ Xbox One Nintendo Switch และก็ยังมีบนมือถือในระบบ Android ให้เล่นกันอีกด้วย หากใครนะคะที่เป็นแฟนเกมแนว Sandbox แล้วแล้วก็เกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ควรพลาดกันเลยค่ะเกมสุดท้ายนี้ก็ขอยกให้กับเกมปลูกผักดูดวิญญาณผสม อาร์ พี จี ที่หลายคนเนี่ยต่างรู้จักกันอย่างแน่นอนเลยกับเกม Stardew Valley โดยเกมนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเกมสุดคลาสสิกอย่าง Harvest Moon และก็ได้ปลุกกระแสเกมแนวปลูกผักให้กลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ ตัวเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกแบบพิกเซลสุดคลาสสิก และภายในเกมก็มีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ตกปลา ตะลุย dungeon กันก็ได้ สามารถปฏิสัมพันธ์กับชาวเมือง และสามารถจีบสาวเพื่อใช้ชีวิตแต่งงานกันได้อีกด้วย หรือว่าเราเนี่ยเบื่อหน่ายกับการทำฟาร์ม ก็สามารถออกท่องโลก เพื่อออกล่าหาของแปลก เก็บของป่า หรือว่าจะลงไปทำเหมืองที่ลึกเป็นร้อยร้อยชั้นก็ได้ เพื่อนำกลับมาใช้งานให้เกิดผลในการดำรงชีวิตของเราได้นั่นเองสำหรับเกมนี้เนี่ยก็มีทั้งบนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series Nintendo Switch และก็ยังมีให้เล่นกันบนมือถือทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android อีกด้วยนะ สำหรับใครที่เป็นสาวกเกมทำฟาร์มเนี่ยก็ต้องมีเกมนี้ติดเครื่องกันไว้ได้เลยนะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคิดว่ามีเกมทำฟาร์มเกมไหนที่ชอบเหมือนกันบ้าง มาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กันเข้ามาในคลิปนี้กันด้วยนะ ทางอิงก็ได้แนะนำครบทั้ง สิบ เกมกันไปแล้วนะคะ ถ้าอยากจะมาดูกันอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้กันไว้ด้วย จะได้มาอัปเดตเกมสนุกกัน สุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณ Membership ทั้ง เจ็ด ท่าน ที่ช่วยกันกดสนับสนุนช่องของอิงให้แต่ละเดือนกันด้วย ต้องขอไหว้ย่อกันเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ